แมคคอ ก้าวออกมาข้างหน้าหน่อยครับ
คุณแม่คอ
อยู่ปะเนี่ย
คุณแม่คอ
แม่คอ
เสียไปแล้ว
แม็กเว้ย
งั้นที่เหลือถอยหลัง1 ก้าว
ที่เหลือทั้งหมดถอยหลัง1 ก้าว
ไม่อยู่แล้วกูจะคุยกับใครวะเนี่ย
ลองดูสิ
เดินขึ้นไปข้างหน้า1 ก้าวครับ
คุณไปทำอะไรมาทำไมผมได้รับ report จากประชาชนว่าเจ้าหน้าที่แมคคอไปพูดจาอะไรใส่เขาที่ค่อนข้างจะเสียหายรุนแรง
คือส่วนใหญ่เนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของกระจกครับที่เข้าไปเตือนแต่ว่าก็ไม่มีปากเสียง
แล้วคุณรู้ป่ะฟิล์มกระจกนั้นที่คุณเข้าไปทักกับใคร
ไม่ทราบ
ผู้หญิงใช่ไหมลูกสาวผมเอง คุณสั่งให้ลูกสาวผมไปเปลี่ยนฟิล์มใช่ไหม คุณถอดเสื้อผ้าออกมาก่อน
เจ้าที่ทั้งหมดดูไว้เป็นตัวอย่างนะ
แม่งเก่งแดงแป๊ดเลยวะ เขาโทรมาฟ้องผมแล้ว
ผมแค่คิดว่ามันเป็นหน้าที่ผมมองว่ามันผมว่า
ยกเว้นคนหนึ่งได้ไหมลูกสาวผมขอได้ไหม
หนักแน่นครับคุณแม่คอหนักแน่นครับหนักแน่นครับ
ใช่ครับ
ในฐานะนักเรียนตำรวจไอ้ครูฝึกเชิญครับ
คุณรู้ไหมลูกสาวเขาผมยังไม่กล้าหือเลยเสียตังค์ให้เขาไปกี่แสนครึ่งล้านคุณรู้บ้างไหม เอาไหนลุก ผมรู้สึกว่าเสื้อตัวนั้นมันสกปรกผมมีเสื้อมาให้คุณตัวใหม่ สวม
ว้าว
โอ้ย
congrats ครับ congrats
ด้วยน้องด้วยน้อง
ครับ
ดีด้วยครับคุณแม่คอ
อ่ะทีนี้แม่คอ ผมยินดีด้วยเนาะนะครับคุณก็ผ่านหลักสูตรการเป็นนักเรียนตำรวจเนาะได้รับการบรรจุขึ้นเป็นสิบตำรวจตรีอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่กรมตำรวจเวกซิตี้นะครับในฐานะสิบตำรวจตรีตั้งใจปฏิบัติงานทำงานให้เต็มที่นะครับเรื่องยศเรื่องตำแหน่งไม่ต้องไปใส่ใจนะครับผมระยะเวลาแล้วก็ความสามารถพิสูจน์ ตัวคุณเองแน่นอนนะครับว่าคุณเหมาะสมอะไรแค่ไหนยังไงนะครับก็ยินดีด้วยนะครับขอให้คงรักษาไว้ซึ่งเกียรติบัตรขออภัยเกียรติยศนะครับ ขอคงรักษาไว้นะครับแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ขอให้เป็นแบบนี้ยันวันสุดท้ายที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนี้นะครับก็นะครับ welcome นะครับ